สวัสดีค่ะปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ วันนี้ก็มาใน EP ของมีลูกยากนะคะ แล้วก็จะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ว่าทำไมถึงต้องได้ไปขูดมดลูกนะคะ ก็หลังจากที่คุณหมอนะคะให้มี ในการให้ฮอร์โมนนะคะ ก็คือเป็นฮอร์โมนตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราฉีดยากระตุ้นไข่ เรียบร้อย เรื่องการเก็บไข่อะไรของเราเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปแล้วก็คือเป็นการเตรียมนะคะ ก็คือเป็นช่วงของกลางของช่วงที่จะทำลูกแล้วนะคะ ช่วงกลางไปจนถึงช่วงปลาย ซึ่งก็คือจะต้องมีการเตรียมผนังมดลูกให้มีการหนาพอ เพื่อที่จะให้มีการฝังตัวอ่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องมีทานยาฮอร์โมนตัวนี้นะคะ ซึ่งปุ้ยก็ได้ฮอร์โมนมา 2 รอบนะคะ รอบแรกที่ทานไปนะคะ ก็คือทานไปปุ๊บเนี่ยคุณหมอบอกว่าผนังบางไปนะคะ ให้ไปเพิ่มยา หลังจากนั้นปุ๊บนะคะ ก็เพิ่มขนาดยาขึ้นมา ทีนี้พอถ่ายปั๊บเนี่ยผนังหนา ผนังหนาแล้วรู้สึกว่าผิวตรงผนัง เพื่อนๆนึกดูว่าแบบอาจจะเป็นมดลูกเรานะคะ อาจจะมีความหนาแล้วก็มีความขรุขระนะคะ คุณหมอบอกว่าขรุขระไม่สวยเลย ไม่เหมาะกับการฝังตัวของตัวอ่อนนะคะ คุณหมอก็เลยให้ไปจัดการขูดมดลูกให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งปุ้ยก็ไปขูดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ การขูดมดลูกก็คือไปขูดที่ใกล้บ้านที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ จะได้มีการเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะคะ ก็เป็นการขูดมดลูก อาการของการขูดมดลูกก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรที่เขาบอกว่าจะมีหน่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปุ้ยคิดว่ามันน่าจะแล้วแต่บางคนมากกว่านะคะ ซึ่งของปุ้ยเนี่ยปกติเลย ขูดออกมาก็เฉยเลย แถมคุณหมอนัดไปติดตามด้วยนะคะ ไปดู follow up ปุ้ยก็ลืมไปอีกต่างหากนะคะ ก็ต้องขอโทษคุณหมอด้วยที่ไม่ได้ไปนะคะ แต่รอบนี้ก็คือกลับมาหาคุณหมอท่านเดิมแล้วนะคะ เพื่อที่จะมาเตรียมผนังมดลูกนะคะ ซึ่งก่อนที่จะกลับมาหาคุณหมอท่านนี้เนี่ยปุ้ยจะต้องทิ้งไว้ประมาณ 2 ช่วงรอบเดือนนะคะ คือขูดช่วงต้นมีนาใช่ไหมคะ แล้วก็มีนาต้นเมษาประจำเดือนก็มาใช่ไหมคะ แล้วก็ต้นพฤษภาประจำเดือนก็มา หลังจากขูดมดลูกปุ๊บปุ้ยรู้สึกว่าประจำเดือนมาตรงมากนะคะ ตรงรอบไซเคิลแบบที่ตัวเองเป็นคนที่ไม่เคยตรงมาก่อนนะคะ แต่สำหรับเดือนนี้นะคะ เมษาพฤษภาสำหรับเดือนมิถุนาใช่ไหมคะ ที่จะเข้ากรกฎาเนี่ยก็คือปลายเดือนมิถุนาเนี่ยประจำเดือนยังไม่มาเลยนะคะ แล้วก็กรกฎาผ่านไปกี่วันรู้ไหมคะ ผ่านไป 15 วันนะคะ คือประจำเดือนเลื่อนไป 15 วันนะคะปุ้ยก็คิดในใจว่าถ้าเกิดประจำเดือนมาตามตรงปกติเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดปกติของปุ้ยเนี่ยคงจะได้ใส่ตัวอ่อนไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็เป็นจังหวะที่ร่างกายเรายังไม่พร้อม ร่างกายเรายังไม่พร้อมจิตใจเรายังไม่พร้อม เพราะว่าเรายังมีภารกิจอีกมากมาย ภารกิจการตรวจรับคณะตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งก็ทำให้เรามีภาวะเครียด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงเมื่อกี้มันเป็นช่วงออเดอร์มาลัยผ้าอาบน้ำฝนมา ก็คือออเดอร์มาเยอะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าเราต้องเคลียร์ของเคลียร์อะไรให้ลูกค้าได้ของให้ตรงก่อน ทำให้เรานอนดึกนะคะ ก็อาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ อันนี้มาแชร์ให้ฟังเฉยๆว่าช่วงนั้นเนี่ยเราพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำให้รอบเดือนน่ะเลื่อนไปจนถึง 2 อาทิตย์นะคะ จากที่ปกติจะต้องมาต้นเดือนกรกฎากลายเป็นว่ามาโน่นเลย วันที่ 15 กรกฎานะคะ ก็คือ เลทออกมาเลยนะคะ หลังจากที่ประจำเดือนมาปุ๊บประมาณ 2 วันนะคะ คุณหมอก็จะให้เริ่มทานยาฮอร์โมนตัวนี้เพื่อปรับผนังมดลูกนะคะ ซึ่งปุ้ยก็จะทาน 2 เม็ดเช้า 2 เม็ดเย็น แต่ละคนจะทานไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็คือแล้วแต่เลยว่าเราเนี่ยมีความต้องการของฮอร์โมนมากน้อย แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน คุณหมอจะเป็นคนปรับยาให้นะคะ แอบบอกว่าลืมทานด้วยนะ ลืมทานปุ้ยก็ทานทันทีที่นึกได้เลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือมันไม่ควรจะลืมทาน ไม่รู้ว่าคุณหมอดูสภาพมดลูกเราแล้วมันจะโอเคไหม ทานไปหมดเกือบหมดแผงเลยนะคะ ก็ 2 เม็ดเช้า 2 เม็ดเย็นนะคะ แอบลืมทานด้วยวันนี้ก็จะฟังผลนะคะว่าจะปกติดีหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าเกิดปกติดีนะคะ สมมุตินะคะว่าถ้าปกติดีนะคะ ก็อีกประมาณ 3-5 วันนะคะ ก็อาจจะได้มีการ ฝังตัวอ่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องมีการแบบทำจิตใจให้สบาย จริงๆจิตใจปุ้ยสบายมาก มีความสุขมาก แต่ว่าแค่แบบ เราก็มีความกังวลในเรื่องของการทำงานอะไรแค่นั้นเองนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ช่วงนี้ว่าทำไมถึงต้องไปขูดมดลูกนะคะ แล้วก็หลังจากขูดมดลูกเนี่ย คุณหมอมีการเอะอะอะไรไหมหลังจากที่แบบ ดูนะคะ คุณหมอยังไม่ได้เช็คผนังมดลูกปุ้ยเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น่าจะได้เช็คนะคะ น่าจะมีการซาวดูผนังมดลูกดูว่ามันมีความหนาหรือเปล่า รอบนั้นคุณหมออาจจะไม่เช็ค เพราะว่าถ้าเกิดเช็คปุ๊บมันก็จะมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ คุณหมอก็บอกว่าไปกินยาปรับฮอร์โมนเลยนะคะ คุณหมอน่าจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการดูเคสค่อนข้างเยอะนะคะ ก็มีคนที่ติดจากการทำคลินิกที่เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยคิดว่า รอบนี้ที่จะไปถึงเนี่ยก็คือจะต้องเช็คละ คือซาวดูแล้วแหละว่ามันความหนามันได้หรือเปล่า ถ้าหนาได้ก็คือเตรียมเลยนะคะ เตรียมใส่ตัวอ่อน พอใส่ตัวอ่อนปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดมีการปฏิสนธิก็คือท้องเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็นรอบปลายแล้ว แล้วก็จ่ายเงินรอบสุดท้ายก็คือรอบช่วงที่มีการใส่ตัวอ่อนนี้นะคะ หวังว่าวันนี้คงจะโชคดีไม่มีปัญหาหรือไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะ แต่ถ้ามีอุปสรรคอะไรเพื่อนก็เตรียมตัวเตรียมใจแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคน เพราะว่าการมีลูกก็ไม่ได้แบบเป็น เป้าหมายสูงสุดอะไรในชีวิตนะคะ แต่ก็เป้าหมายสูงสุดของการทำให้ชีวิตนี้ก็คือการทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองมีความสุขนะคะ แล้วก็ทำให้คนรอบข้างไม่เดือดร้อนนะคะ แล้วก็คนที่เรารักมีความสุขที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดการมีลูกมาก็ทำให้ครอบครัวเรามีความสุขมากขึ้น แล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็อยากจะทำนะคะเพื่อนๆเนาะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เวลาใกล้จะ9โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะออกไปแล้วนะคะ นัดคุณหมอไว้ 10โมงนะคะ แล้วก็ บ่ายนี้ก็เที่ยงนี้ก็มีนัดกับพี่ๆ FC ที่มาทำมาลัยผ้าขาวม้าด้วยนะคะผ้าคลุมไหล่ด้วยสอนฟรีค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วก็จะมาเล่าผลให้ฟังนะคะว่าผลของการไปหาหมอวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานยาปรับผนังมดลูกตัวนี้นะคะ เดี๋ยวติดตามกันไปใน EP หน้านะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาสรุปก่อนสาเหตุที่ต้องไปขูดมดลูกเพราะว่าผนังมดลูกหนาแล้วก็ขรุขระไม่เรียบค่ะ ไม่เหมาะแก่การฝังตัวอ่อนนั่นเองนะคะ พี่ๆของปุ้ยไม่มีปัญหาอย่างอื่น แค่ผนังมดลูกหนาอย่างเดียวนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย